Two three four อัดหรือยังอัดแล้วนะ เอาละครับสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมวันนี้มาอยู่กับช่อง Demoz นะครับ <coughs> หลังจากที่พวกเราไม่ได้อัพคลิป Roblox มานานแสนนานนะตั้งแต่เพลงเคซี่ข่าวนู้น ครั้งนี้กลับมากันแบบมวยนะครับ ไม่เคยเล่นมาก่อนด้วยนะ ซึ่งผมอาจจะแอบซ้อมมาบ้างแล้วแหละนะ แต่ก็จะมาพามาเล่นนะ เล่นชิวๆสองสามตานะ กับรีวิวหมัดที่เข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วนะ อย่าง Freedom นั่นเองนะ นี่ โดยเป็นสไตล์ที่สำหรับผมนะ ผมว่ามันอยู่ในระดับกลางๆอ่ะ มันอารมณ์เหมือนฮอกผสม Hitman ผสม Smash ประมาณเนี้ย รวมกันได้เป็นสไตล์ของ Wally นั่นเองนะ นี่นะ สรุปได้คร่าวๆก็ประมาณนี้ โดยเห็นปุ่มนี้ไหมครับ เห็นปุ่มที่เขียนว่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่เพื่อนกู โอ้โห ผมเจอเพื่อนฉันเล่นแล้ว เดี๋ยวพิมพ์ทักทายหน่อย โอ้โห ลุยเลยเนาะ โอ้ยเชี่ยเว้ย โอเค ต้องคอยระวังนะ เฮ้ย ต้อง เปลี่ยนเป็น flicker หน่อย เฮ้ย ลืมไป flicker มันได้ถอยหลังไม่ได้ โอเค เปลี่ยนกลับมาเป็นเวลวินนะ โอ้โห เปิดมาก็โชว์ ก็โชว์ร่วงซะแล้ว ว้า <coughs> โอเค เดี๋ยวบอกเพื่อนก่อนอัดคลิปอยู่ด้วย ถ่ายคลิป เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่ด้วย โอ้โห มึงจะเซ็นเซอร์ทุกคำเลยไงนี่ ปึ๊บ โอ้สติ๊กเกอร์ดีกว่า จึ๊บ ชีวิตจริงกูเบียว เดี๋ยวรอเพื่อนก่อน <coughs> ความเบียวขั้นสุดนะเพื่อนผมเนี่ยคนเนี้ยบอกเลย วันด้าเดวิสนะ เว้ย ปึ๊บ เย็บ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห สลับเป็นลมกดก่อนเลยเว้ย เนี่ยคนเนี้ยที่สุดแห่งการหลบเก่งเลย เว้ยเว้ยเว้ย แฮทนี่ กลัวส้น โอ้โห คนเนี้ยกลัวส้นตีน โอ้โหอุตส่าห์อัดคลิปมากะจะมาอวยตัวเองกับอวยหมัดนี้ กูโดนตบยับเลย เฮ้ย อื้อหือ จอห์นนี่เคจ เออถ้าเฟกปั่นนะ ยอมรับเลย เข้าแม่ง อืม มาต้องอัดไปอัดไป ปึ๊บ เชียวปล่อยว่าวไปหนึ่ง ปึ๊บ ต้องค่อยๆนวดไปเลยอะ ว้า โอ้โห สวยเลยครับเนี่ย สาม สามสูงตึงๆ เท่ดีว่ะ รู้จักโรเบโตคาร์ลอสป่ะ เหี้ยอะไรเนี่ย <coughs> ผมว่านะน่าจะควรสมควรเปลี่ยนเซิร์ฟเล่นนะ เซิร์ฟเชียนี่มันเซิร์ฟอะไรกัน กูกะจะมาไว้หมัด บาบาบา ช่องเราเป็นช่องเน้นสดๆนะ ก็ มา ออกเลย แล้วก็เข้าใหม่นะ โดยที่ งานเซิร์ฟเวอร์เงียบๆสักเซิร์ฟหนึ่ง ที่ไม่มีเพื่อนฉันน่ะ ขอละ เพื่อนฉันแต่ละคนนี่สุดยอดเลย อ่า อ๋อ ประมาณสักแปดคนก็พอละ <coughs> ไปแบบเซิร์ฟเงียบๆแบบผมชอบนะ ก็ กี้ก็กำลังตะลึงอยู่นะ เพราะเหตุเกิดจากเจอเพื่อนนะ เป็นเหตุเราสังเกตได้ โอ้โห ปิ่งเป็นล้านเลย พออัดวิดีโอนี่ ต้องค่อยๆนะ หมายถึงผมเนี่ยต้องค่อยๆ ต้องค่อยๆเล่น เพราะไม่งั้นก็ตกตายหาได้เลย มาได้เวลามาเอามาอวยหมัดนะหมัดนี้ เชิญครับพี่ โอ้โห อยู่ๆคนก็โอเวอร์ออกันเต็มเซิร์ฟเลย มาข้อดีของหมัด Freedom อย่างแรกเลยนะ คือมันพิ้วเชี่ยๆเลย กับข้อที่สองคือมันหลบแบบฮอกได้นั่นเองนะ โอ้โห ความกระตุกนี่มันอะไรกัน เคาน์เตอร์ได้เพราะอะไรกัน โอเค ต้องตั้งสติ ตั้งสติก่อนสตาร์ทนะครับทุกคน โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ซันต้า อือหือ ซันต้ากูเซียนซะด้วยไง ค่อยๆนวดไป โอ้โห เดี๋ยวนะ คุ้นๆว่าสไตล์นี้ เหมือนจะเป็นวูฟปะ โอ้โห เล่นไม่ออกเลย ปิงเป็นล้านเลยอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเว้ย เราอย่าไปโทษปิงมัน เฮ้ย ต้องค่อยๆ ค่อยๆนวด เฮ้ย ฟิกเกอร์ ต้อง ค่อยๆเล่นนะหมัดนี้ เป็นหมัดที่ต้องใช้สมองในการเล่นพอสมควรเลย ซึ่ง เหมือนกูกำลังดอกเดี๋ยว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  เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยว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  กูจะมาอ่ะสองตาแพ้สองตายีไม่ได้นะ อัปรีสุดๆเลย อือหือ มาโดนเขาตบเล่นนะ มานวดนะมานวด เออ ลองค่อยๆ ผมเนี่ยต้องค่อยๆ โอ้โห โอ้โห เจอเป็ดงี้นี่ผมอับอายเลยอะ สงสัยต้องเปลี่ยนแนวคลิปละ มึงกะจะลงเอาเท่ หรือจบกันเลย ขึ้นชื่อว่าช่อง Demoz นะ ก็ แพ้ปกติเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับแบบนี้นะ ในการมาเล่นครั้งแรก เพราะ แน่นอน ผม เล่นโคตรจะกาก และแน่นอนอย่างที่สองก็คือ หมัดสไตล์เนี้ย ใช้โคตรยาก ไม่ได้ยากธรรมดานะ ยากแบบตะโกนเลยอะ โอเค เดี๋ยวขอโอ้โหโว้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  อืม เพิ่มความสมจริงสำหรับช่องนี้นะ มีเสียงเรือด้วย ไม่ค่อยแปลกใจสักเท่าไหร่ เอา มาขออีกสักตาหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเอาไปตัดหน่อยก็ได้ อุ๊ย เราต้องค่อยๆนวดนะ ฟิกเกอร์ อือหือ ข้อเสียของ หมัดสไตล์ Freedom อย่างหนึ่งก็เลย ที่ผมสังเกตได้จากการเล่นสามตานี้นะ ก็คือ เอ็ม สอง แม่งหลบง่ายจังวะ ไป ทุบ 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 ต่อย ทุบ ทุบ อีกรอบหนึ่ง โอเค อันนี้มาตบคน น่าจะมือใหม่นะ ก็ยินดีด้วยที่คุณได้มาโผล่ช่องนี้นะ และสองคนเมื่อกี้ด้วยนะ ทั้งที่เพื่อนผมและ อีกคนหนึ่งนะซันตาคลอสซันตาคลอส ปึ๊บ แงด แงด ฟิกเกอร์เย็บต้องมาแล้ว อืม ไม่มีหุ่นให้ทดสอบด้วย โบวิน ฟึบ ใช้ เอ็ม หนึ่ง นวดไปเรื่อยๆนะ ตอนไหนที่เขาคิดว่าเราจะไม่ออก เอ็ม สอง เราก็ออก เอ็ม สอง ไปซะ เว้ย อับอายอีกแล้วกู เอ๊ะ เบสิกปะ สไตล์นี้คุ้นๆ โอวินอยู่นะ วุฟ วุฟ ก็ถ้าเล่นโววินอยู่อะแนะนำนะ เล่นแบบฮอกเลย อื้อหือ มึง เอ็ม สอง มารัวๆเลย แล้วกูก็หลบไม่ได้สักมัดเลยอะ ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่ามันจะออกซ้ายนะ เพราะเป็นหมัดเบสิกอะ ฟิกเกอร์ นวดไป โอเค ก็เดี๋ยวถ้าเสร็จนี่ เดี๋ยวก็จะพามารีวิวแบบ นั่นนะ ต่อยกับหุ่นจำลองก่อนนะ เวียบ อ้าว เอางี้เลยหรือ เออ ถือว่าก็เป็นเรื่องดีอย่างน้อยก็ได้แมตช์ชนะแล้วบัตรแมตช์หนึ่ง <laughs> แค่สอง แบบอับอายสัสๆเลยอะ เอาล่ะ เดี๋ยว หาหุ่นทดสอบก่อน ไม่มีเลยเหรอวะ งั้นมา Freedom กับ Freedom ต้องมาเจอกันแล้ว โอ้โห วูฟ ต้อง โอ้โห อือหือ ด้วย เน็ตก็จะหลอนๆนิดนึงนะ ไม่ ผมเนี่ยเริ่มเริ่มหลอนแล้ว ฟิกเกอร์ ฟิกเกอร์แยบ อื้อหือ โดนทุกรอบ หมายถึงผมเนี่ยโดนทุกนัดทุกหมัดเลยอ่ะ อือหือ คุณพี่ใช้สแมัชคล่องจังครับ แล้วก็โววิน ต้องค่อยๆนวดเนาะ อ่ะถือว่าให้เขารีวิวไปนะ แต่เขาชนะก็ เฮ้ย คุณพี่ อือหือ ถ้าปั่นว่ะ เออ ส่วนผู้ใดนะครับ อยากสปอนเซอร์ช่องเราด้วยการส่งท่ามา ล่อตาล่อใจก็ได้นะครับ นวดไป ใช้ฮิต นะ ค่อยๆนวด ฟิกเกอร์แยบอะ โอวิน อือหือ โอ้โห อันนี้นะ อันติ ให้ดูของเขาไปแล้วกันนะ โดยจะเป็นท่าของวอลลี่นั่นเองนะ ในมังงะนะ ซึ่งโคตรเท่นะ โดดถีบมาสวยๆนะ โอเค ถือว่า ค่อนข้างนั่นนะ ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวสำหรับสไตล์นี้นะ เท่เต็มร้อยนะ ใช้จริงไม่ค่อยได้ แต่เท่ เอาล่ะ เดี๋ยวหาหุ่นทดสอบก่อน หุ่นทดสอบเจ้าอยู่ที่ใด เราก็จะเดินสำรวจแมปด้วย คุณสำรวจจ้า อยู่ไหนจ้า ฮัลโหล คุณสำรวจไม่มี งั้นก็เปลี่ยนคอนเทนต์แม่งเลยแล้วกันนะ ก็ดีนะครับความเกลือของจากการสุ่มช่วงนี้นะ นี่ แคมปัส ครัมปัส ครัมปัส สามอันละมึง ก็มาเปิดกล่อง หานวมเอฟเฟกต์กันดีกว่าเนอะ เพราะนวมเอฟเฟกต์นี่ผมไม่เคยได้เลย ในที่สุดก็ได้ว่ะ <laughs> อยู่ๆบทปุ๊บก็มาเลย ไหนไหนไหนขอดูเอฟเฟกต์ดิ เอฟเฟกต์สโนว์ ไหนไหน คุณพี่ เอฟเฟกต์เท่บอ ไงแมวน้อย ถ้ามีเสียงแมวเข้านิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีผมนอนอยู่กับแมว ที่บ้านนะ มามามา หาคนมา test เอฟเฟกต์หน่อย เปลี่ยนคอนเทนต์แล้วเว้ย เว้ย ผู้ใดวะ คีพิน เขามองเป็นกล้องวงจรปิดเลยครับทุกท่าน และประเด็นคือยืนท่าทีโพสด้วยนะมึง เออ กว่าท่าตลอด อืม ถอย เข้า บุก อือหือ ปล่อยทิปไปแล้วหนึ่ง โอ้โห เข้าทุกนัดเลยครับ หมายถึงผมเนี่ย โดนทุกนัดเลย แล้วทำไมเด็ดมันช่างตกซะเหลือเกิน จะเทสเอฟเฟกต์คาฟูโอ้โห นวดไป ต่อย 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 ต้องเข้าบ้างแหละ เออ ปิงร้อยเก้าแล้วไง สู้ได้แหละ อือหือ ความหน่วงนี่มันอะไรกัน Perfect Dodge ได้ด้วยเว้ย ได้ไงก็ไม่รู้ มา โอ้โห เออ โดยหมัดที่น่าจะโกงที่สุดในช่วงเว้ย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 เดี๋ยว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  เฮ้ย I give up เป็นกูก็ยอมแพ้เหี้ยเน็ตมันสุดสุดนั่นเลยอะ สุดยอดของความแหลกเลยอะเน็ตช่วงนี้สุดยอดเลย ก็น่าจะเป็นเพราะอัดคลิปด้วยบวกกับ การที่แมปมันอัปเดตบ่อย แล้วก็ ไม่ค่อยดูแลเรื่อง patch นะ ก็ทางที่ดีที่สุดนะครับ อย่าไปเล่นแบบเชี่ยนี่นะครับ เสียตังค์กับแบบนี้ไปหลายอยู่เหมือนกันนะ ก็อย่าหาเล่นนะ เพราะว่าคุณจะเสียตังค์กับสไตล์สล็อต หนึ่งสไตล์สล็อต สองเสียเวลากับความกระตุกของแบบเชี่ยนี่นั่นเองนะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปิดกล่องปิดท้ายดิ เผื่อจะมีอะไรดีๆหน่อย lucky spin ด้วยมึง ได้มาเป็น Candy Cane นะ เป็นนวม ลายคล้ายๆอ่าอะไรว่า ขนมนั่นน่ะ ขนมที่ผม เอ๊ะ ในที่สุดก็ได้ give ก็เปิดเล่นๆไปเรื่อยๆนะ อือหือ ใครใช้ช็อตกันวะน่า เสียงอย่างรัวเลย แล้วถามนะ ได้หมัดเอฟเฟกต์แล้วทำไมถึงยังสุ่มต่อ ไม่ใช่อะไร ผมต้องการสิ่งที่เรียกว่า หมัดทองที่เป็นเอฟเฟกต์นะ โอเค ได้มากี่อันแล้วเนี่ย นมเอฟเฟกต์ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว อีกนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่ง <laughs> เนาะแม่ของข้า ช่วยให้โชคข้าที ว่าเผ็ด อืม เกลือ โอเค กล่องสุดท้าย ต้องมาแล้ว เอฟเฟกต์ต้องมาแล้ว <laughs> ทำไมมันคุ้นๆโอเค คนละเอฟเฟกต์ถือว่าเป็นเรื่องดี เอฟเฟกต์ Frostbite เนอะ เอฟเฟกต์สวยมากครับ อือหือยังสวยเลย มองไม่เห็นครับ <laughs> มามาเปลี่ยนหน่อย เอา Freedom มาดิ นี่นะ เหมือนจะเป็นเกล็ดน้ำแข็ง เกล็ดน้ำแข็งเนาะ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์โอ้ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ที่แรงที่สุดในช่วงนี้ละ นั่นหางใครเด้อ โอเค ขอเธอขอ test หน่อยครับ โอเค Can I test สมัดได้บ่ สู ไว้ค่อย test แล้วกันนะ test กับเชี่ยนี่ก็ได้ ไม่ test ดีกว่า เดี๋ยวโดนเขาซัดหน้าร่วงมา เดี๋ยวจะอับอาย โอเค งั้นก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ สวีเดสวัสดี ขอให้ทุกท่านรวย และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดเชียร์อะไรก็ได้ที่อยากกดจะเป็นปุ่ม รีพอร์ต โอเค บาย